ปลาหมอคางดำอลเวงคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็เป็นไปตามนัดหมายนะครับคณะอนุกรรมาธิการชุดที่เข้ามาศึกษาแล้วก็ดูผลกระทบจากการระบาดของปลาหมอคางดำ วันนี้บุกกรมประมงนำโดยคุณหมอวาโยอัศวรุ่งเรืองและก็คุณกายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ไปที่กรมประมงพร้อมกับคณะอนุกรรมาธิการครับคุณผู้ชม หลักๆเนี่ยนี่ท่านอธิบดีกรมประมงคุณบัญชาก็มาต้อนรับด้วยตัวเองพร้อมกับ คณะผู้ชำนาญการต่างๆด้านประมงซึ่งอยู่ในห้องแลบนะฮะ จุดแรกเลยที่คณะต้องไปก็คือ ห้องเก็บ DNA คือคุณผู้ชมฮะ
ตัวนี้เป็นตัวรับ
ทางอธิบดีเนี่ยนำทีมคณะอนุกรรมาธิการเข้าไปมันจะต้องผ่านแต่ละห้องแต่ละห้องเข้าไปก่อน
และเรามีตอนนี้ จากการถอดบทเรียนรวมถึงพรกประมงใหม่ เรามี
ไอตอนผ่านห้องแรกเนี่ย
คณะทำงานภายใต้ IBC ที่เป็นคณะทำงานตรวจติดตาม
เป็นห้องเก็บตัวอย่างสัตว์น้ำดองในโหล
มีหน่วยงานถูกได้รับมอบหมายชัดเจน
คณะอนุกรรมาธิการก็ถามแล้วเอ๊ะมันมีปลาหมอคางดำอยู่ในนี้ไหมนะนี่แค่ห้องแรกก่อนนะ
มีชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจที่ร่วมกับคณะทำงาน เราจะมีการตรวจระบบการเลี้ยง
ซึ่งจริงๆมันมีภาพด้วยนะนี่ห้องแรกคุณผู้ชม มันมีเต็มไปหมดเลยนะฮะตัวอย่างปลาจากที่ต่างๆเนี่ยเก็บไว้หลากหลายปีเลย แต่ ผู้ประมงชำนาญการบอกกับทางคณะอนุกรรมาธิการว่ามันก็ไม่มีนะของปลาหมอคางดำเนี่ยไม่ได้เก็บตัวอย่างไว้ตั้งแต่ปี 53 อะไรไม่ได้เก็บ แต่ปรากฏพอเข้าไปในห้องที่2ห้องที่2เนี่ยถูกเรียกว่าธนาคาร DNA
นี่ค่ะ
เจอครับ นี่ครับคุณผู้ชมนักวิชา
อันนี้คือ DNA
อันนี้ก็คือเป็นครีบ
ประมง ชำนาญการพิเศษ
เนื้อ
หยิบครีบขึ้นมา
เราจะรันเราเนี่ย
แล้วให้คุณหมอวาโยกับคุณกายณัฐชาดูและระบุว่านี่คือครีบของปลาหมอคางดำที่ไปเก็บจากบริษัทเอกชน แต่เป็นของปี 60 นะจ๊ะ
ค่ะ
ที่ระบาดปี 53-54 ตอนนั้นเนี่ยยังถกเถียงกันกรมประมงเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้ส่งมาแต่ CPF บอกส่งไปแล้วแต่ที่กรมประมงไม่มีแต่ที่มีคือหลังจากเกิดการระบาดปี 53-54 เนี่ย ปี 60 คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้อธิบดีเคยบอกว่าคือเขาส่งเจ้าหน้าที่ไปแล้วไปทอดแหใน CPF เลยนะ แล้วปรากฏว่าปลาที่จับขึ้นมาได้มันมีปลาหมอคางดำอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งนั้นเขาก็ตัดครีบมา แล้วทีนี้ เอ้านี่ครีบนี่ครีบคุณการน่าจะเอ้านี่มันครีบเหรอเอ้าแล้วเราตรวจ DNA หรือยังหมอวาโยบอกเขาตรวจแล้ว
แล้ว
เสร็จปุ๊บคุณอภิรดีซึ่งเป็นนักวิชาประมงชำนาญการพิเศษก็พูดสวนขึ้นทันทีว่า
ก็คือเอาน้ำเข้าตามธรรมชาติมาพักไว้
ตรวจ DNA แล้วค่ะ
ที่ว่า
ที่ระบาดกันอยู่ตอนนี้
ปาน มาอธิบายเรื่อง sequence ให้ท่านประธานทราบ
กับของปี 60 ที่บริษัทเอกชน
แล้วกับปี 65
มันคล้ายคลึงกันค่ะ
อ๋อ อันนี้คือตัวอย่างอะไร
อันนี้เป็นตัวอย่างหมอคางดำที่เราสุ่มตัวอย่างได้ในปี 60 นะคะ จากบ่อพักน้ำค่ะ
อันนี้คือที่คณะกรรมการไปตรวจที่ฟาร์มของ CPF
ไม่ใช่
แล้วก็ไปทอดแหจับเจอ
ใช่
11 ตัว
ค่ะในบ่อพักน้ำนะคะต้องบอกว่าบ่อพักน้ำใช่ค่ะ
นี่ คือ 1ใน 11 ตัว
ที่บอกไปเจ้าแขกทีหลัง
10 ตัว
ปี 60 นะคะ
10 ตัวนะคะนี่ค่ะ
10 ตัว
อันนี้
อันนี้คือ DNA
อันนี้ก็คือเป็นครีบกับเนื้อ
อันนี้ของปี 60 ที่อาจารย์ไปช้อนขึ้นมาได้จากบ่อ
พักน้ำบ่อพักน้ำ
พักน้ำก็คือในแลบของ CPF
ค่ะ
คืออันนี้
คือครีบ
ก็คือเอาน้ำเข้าตามธรรมชาติมาพักไว้
sequence
ที่
ปาน
นี่แหละเขา
อธิบายเรื่อง sequence
อันนี้คือตัวอย่าง
ประธานทราบ
แล้วกับปี
แต่ DNA sequence เนี่ยคืออยู่ในคอม
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ตกลงเขาได้เทียบ
เขาเทียบแล้ว
ตัวอย่าง
ใกล้เคียงกัน
ณเวลานั้นเนี่ยด้วยความที่การแพร่ระบาดมันเป็นการต่อเนื่องนะคะเราก็จะกรุ๊ปข้อมูลของเราเนี่ยเป็นจังหวัดจังหวัดจังหวัดค่ะก็ผลจากการวิจัยก็เหมือนดังที่รายงานในตัวงานที่ตีพิมพ์นะคะก็คือประชากรที่เราพบแพร่ระบาดเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันค่ะ
คือพอทางนักวิชาการประมงชำนาญการอธิบายเสร็จปุ๊บคุณกายณัฐชายังหันไปถามหมอวาโยอ้าวเฮ้ยเทียบแล้วเหรอหมอวาโยบอกเขาเทียบแล้ว มันคล้ายคลึงกันเอาพูดภาษาชาวบ้านก็คือพ่อแม่พันธุ์มันน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วล่ะของปี 60 ที่เจอในบริษัทเอกชน
แต่เพื่อความเป็นธรรมก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นต้นตอการระบาดนะคะ
ถูกต้องนี่เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันต่อมาครับคุณผู้ชมคือนักวิชาการเขาพยายามจะบอกว่าไปเจอที่บ่อพักน้ำไม่ใช่บ่อเพาะเลี้ยงดังนั้นอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งแล้วอีกอย่างหมอวาโยก็เลยบอกว่าอ้าวแต่อย่างนี้ถ้าทางบริษัทเอกชนเขาทำตามเอกสารของกรมประมงมันก็ไม่มีปัญหาสิ อธิบดีกรมประมงคุณบัญชาก็พูดแต่เขาไม่ทำไงเขาไม่ทำ เสร็จปุ๊บ คุณหมอวาโยก็เลยบอก คือจริงๆมีอนุกรรมาธิการอีกท่านหนึ่งนะยืนอยู่ข้างๆท่านผู้หญิงก็เลยพูดสวนขึ้นมาว่า อ้าวแล้วทำไมเราไม่ให้เขาทำอ่ะ
ค่ะ
เราไม่ให้เขาทำตามขั้นตอนทีนี้มันเกิดบรรยากาศมาคุกขึ้นมานิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะวุ่นวายกันขึ้นมานิดหน่อย คุณหมอวาโยก็สรุปว่าแต่อย่างไรก็ตาม วันนี้ชื่นชมท่านอธิบดีนะ ท่านอธิบดีเอาข้อมูลมาเปิดให้หมดแล้วเปิดให้หมดแบบนี้ก็ต้องชื่นชมท่านอธิบดี
จริงอ่ะถ้าเรามีครีบเนาะถ้าเขาปฏิบัติตามอ่ะถ้าเรามีครีบตอนปี 53 54 เนี่ยแล้วถ้ามันแมทช์กันหมดนะ
จบเลย
จบละ
ถ้าทำตามเอกสารนั้นจะไม่มีปัญหาเลย
ใช่เหมือน
เสียดายมาก
นี่ไง
ที่จริง
จะไม่มีปัญหาเลย
เพราะเรามีเอกสารอยู่แล้วใช่ไหมว่าคุณต้องทำ1 2 3 4แต่มันมีขัดช่วงว่าทำไมไม่ทำนั่นเอง
เขาไม่ทำ
เขาไม่ทำ
แต่เขาบอกว่าเขาทำแต่เขาบอกว่าเขาทำเดี๋ยวเรารอวันพฤหัส
โอเค
รอมาลืนนี้เพราะว่าผมส่งหนังสือไปก็คือขอเอกสารทั้งหมดก็คือพยานหลักฐาน หรือเอกสารประกอบทั้งหมดที่ประกอบคำอ้างอิงอ่ะเพราะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างพูดใช่ไหมแต่ว่าท่านอธิบดีเนี่ยไม่ใช่ต่างฝ่ายไม่ใช่พูดอย่างเดียวแล้ววันนี้ท่านอธิบดีมีเอกสารมาละเอียดยิบทุกอย่างเนาะสมองคุณสมุคมอันนี้เข้าใจชื่นชมท่านอธิบดีครับ
ต้องขอบคุณมากๆ
วันนี้
นี่ตอนอยู่ในห้องแลบนะ ชื่นชมนะชื่นชมท่านอธิบดีให้ข้อมูลเอางี้เพื่อความเป็นธรรมคือจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับพอเสร็จจากห้องแลบเนี่ยเขาก็ไปนั่งประชุมกันต่ออีกประมาณ2ชั่วโมงในห้องประชุมเนี่ยทางท่านอธิบดีกรมประมงท่านบัญชาท่านก็พูดถึงเรื่องครีบของปลาหมอคางดำนี่แหละที่ไปเก็บมาเมื่อปี 60 คือท่านก็บอกว่าอย่างนี้คือเจ้าหน้าที่กรมประมงเนี่ยขอเข้าไปตรวจสอบบ่อที่เพาะเลี้ยง คือ ตอนนั้นบ่อนั้นเนี่ยอยู่ที่ตำบลยี่สารก็จุดที่มีการระบาดนั่นแหละแล้วก็เก็บครีบมาคือข้อมูลตรงนี้ก็ยอมรับว่าฝั่งของท่านอธิบดีเองก็บอก ก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะเพิ่งทราบเหมือนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละหลังจากประชุมคณะอนุกรรมาธิการนี่แหละจึงทำให้ทราบว่าอ๋อมันมีครีบตัวอย่างของปี 60ว่า
ระบุได้หรือยังคะว่าสรุปแล้วเนี่ยต้นตอที่มันเกิดการแพร่ระบาดในวันนี้ครับมันมาจาก ที่ไหนมาจากบริษัทเอกชนที่สังคมตั้งข้อสงสัยอยู่หรือเปล่าครับ
เพราะผมในนามอธิบดีกรมประมงยืนยันความชัดเจนตรงนี้ไม่ได้ ไม่ต้องเน้นนะไม่ได้แต่เรามีข้อมูลปี 2560 ที่มีดังที่นำเรียนผ่านมาแล้ว และก็มีงานวิจัยของนักวิชาการที่เขาได้วิจัยกันอยู่ฉะนั้นในการเทียบเคียงอันนี้ก็ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์อธิบดีกรมประมงไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะอธิบดีประมงเป็นนักบริหารครับ
อธิบดีกรมประมงยืนยันแบบนี้ครับสรุปของปี 53 ยังไงก็ตามไม่มีก็ให้เปิดให้ดูแล้วไม่มีจริงๆมีแค่ปี 60 เท่านั้น นี่เรื่องครีบนะอ่ะว่าไป อีกเรื่องคุณหมอวาโยบอกผมนี่อึ้งแล้วก็ ผมเอาตรงผมตกใจนี่ใหม่มากเลยคุณหมอวาโยบอกว่าได้ข้อมูลมาแล้วจากกรมประมงเรื่องของการแจ้งส่งออกปี 56 ถึงปี 59 ทั้งหมดเนี่ย17 ประเทศมีการส่งออกไปในบริษัทเอกชนทั้งหมด 11 รายส่งปลาหมอคางดำออกนอกประเทศไป 320,000 กว่าตัวปรากฏว่ากรมประมงชี้แจงว่า ชิปปิ้งมันไม่มีความรู้ แจ้งชื่อปลาหมอผิด คือคุณหมอวาโยบอกว่าเขาแจ้งอย่างนี้ครับมันมีวิธีการจะส่งออกเนี่ยมันจะต้องแจ้งชื่อปลาการแจ้งชื่อปลาต้องแจ้ง3ชื่อ
ค่ะ
เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อ common ภาษาอังกฤษและชื่อภาษาไทย
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าชื่อวิทยาศาสตร์เขียนว่า S. melanotheron ซึ่งแปลเป็นไทยว่าหมอคางดำ
อ่ะก็ถูก
ถูกและอ่านชื่อวิทยาศาสตร์ถูก
ค่ะ
ชื่อที่2 common name เป็นภาษาอังกฤษ เขียนว่า black chin tilapia ซึ่งไม่ได้แปลมา แต่ภาษาไทยในเอกสารเขียนว่า หมอเทศข้างลาย
แต่คือฟังอย่างเงี้ยชื่อที่2กับ3ก็ไม่ตรงกันไหมคะเพราะชื่อที่2เนี่ยคือด้วยความรู้เท่าที่ตุนมี Black Chin น่ะอย่างน้อยมันแปลว่าคางดำอ่ะพี่ไก่
เขาก็เลยบอกว่ามันน่าจะเป็นเนี่ยสองชื่อแรกที่มันตรงกับหมอคางดำ
ค่ะ
แต่ชื่อที่3มันไม่ใช่หมอคางดำชิปปิ้งเขาเลยสรุปว่าเป็นหมอคางดำแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมอคางดำงงไหม งงไหม สรุปอย่างนี้
ชื่อภาษาไทยเป็นปลาหมอเทศข้างลายแต่สองชื่อแรกซึ่งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์กับชื่อภาษาอังกฤษเป็นปลาหมอคางดำชิปปิ้งก็เลยสรุปว่าเป็นปลาหมอคางดำอ้าว
ใช่ เป็นหมอคางดำ ผมนี่อึ้งเลยคุณหมอวาโยบอก แล้ว ทางกรมประมงก็แจ้งว่าเนื่องจากชิปปิ้งเป็นคนทำเอกสารเขาไม่มีความรู้พอเขาเลยสรุปออกมาแบบนี้ แล้วก็เหมาไปว่าทั้ง11รายแจ้งผิดทั้งหมด มันใช่เหรอครับมันทั้ง11รายหรือครับ
ที่บอกว่าอ้างว่ามีการส่งออกปลาหมอคางดำออกไปนอกราชอาณาจักรตั้งแต่ช่วงปี 2556 ถึง 2559 ทั้งหมด 17 ประเทศ รวมแล้ว 320,000 กว่าตัว โดยบริษัทหรือเอกชน 11 ราย ผมขอเอกสารแล้วก็รายชื่อทั้งหมด แล้วก็สรุปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็ได้รายชื่อทั้งหมดมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้รายละเอียดมา แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางกรมประมงก็ชี้แจงว่า เป็นการแจ้งผิด
เข้าใจผิดกินปลาหมออย่างเดียว
อันนี้ข้อมูลใหม่เลย
อันนี้ข้อมูลใหม่เลยเพิ่งอึ้งไปเมื่อกี้เหมือนกันกรมประมงเนี่ยก็ชี้แจงว่า ปกติในทางการค้าเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นคน พวกนี้เขาจะไม่ได้เป็นคนทำเอง เขาจะจ้างชิปปิ้งและชิปปิ้งเป็นคนกรอกให้อีกทีหนึ่งแล้วก็ว่าผิดนะครับ ทีนี้ผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้วท่านเชื่อได้ไงอ่ะ ย้อนกลับไปท่านเชื่อได้ไงถ้าผมเป็นท่านผมไม่เชื่อไงนะฮะเขาก็บอกว่าซึ่งเขาเตรียมไว้แล้วนะไม่ใช่ว่าเขาเตรียมไว้หมดแล้วก็คือว่ามันมีเอกสารต่างๆ คือพวกอินวอยแล้วก็เอกสารนำส่งเวลาเขาส่งไปที่ต่างประเทศ มีสัญญาคู่สัญญากันว่าสรุปแล้วเขาส่งเป็นปลาตัวอื่น เป็นปลาอะไรนะอะไรหลังหยกหลังเขียวอะไรเนี่ยนะครับมันมีปลาหลายชนิดที่สรุปแล้วเนี่ยเขามีพยานหลักฐานมาว่าจริงๆมันเป็นตัวอื่น แต่ลงในระบบเนี่ย ผิด
อึ้ง ผมอึ้งเลยใหม่แล้วก็มองหน้านักข่าว
อ๋อ
แล้วก็ส่งยิ้มให้นักข่าว คุณผู้ชมฮะในขณะเดียวกันคุณกายณัฐชาก็บอกคือก็มันหลายอย่างก็ตอบคำถามความเคลือบแคลงสงสัยพอได้ แต่อันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะไอ้เรื่องส่งออกเนี่ยนี่มันอะไรกันนะ
ท่านอธิบดีเองได้มอบข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมด ซึ่งก็ได้ส่งให้กับคณะกรรมาธิการแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเคลียร์ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแต่อีกฝั่งหนึ่งที่จะต้องส่งข้อมูลคล้ายๆกันแบบนี้ถ้าเกิดท่านมีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่อีกว่ามีการส่งออกจริง และสรุปมีรายงานการเรียกว่าคล้ายๆการสอบบริษัททั้ง 11 บริษัทที่ส่งออกเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 60 นั่นหมายความว่ามีความสงสัยตั้งแต่ปี 60 แล้วว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยมีการนำเข้ามาได้ยังไงนะครับ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็ได้สอบสวนและได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ส่งรายงานฉบับนั้นมาให้กับเราในวันนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับ อย่างที่ท่านประธานวาโยว่า
คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ไปที่กรมประมงเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยซึ่งทางคณะอนุกรรมาธิการให้ข้อสรุปกับนักข่าวว่าวันนี้ถือว่าพอใจนะข้อมูลทั้งหมดจากกรมประมงถึงแม้มันจะมีข้อมูลที่เซอร์ไพรส์หรือข้อมูลที่อึ้งเก็บเอาไว้
อันนี้ก็คือเป็นครีบกับเนื้อ
วันที่ 25 คุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามฮะเดี๋ยวเรื่องเด่นเย็นนี้จะสรุปให้
เราจะรันเราเนี่ย
25 กรกฎาคมเชิญเอกชนละ จะเชิญเอกชนแล้วจะเอาข้อมูลมา match กันละ
อีก2วันข้างหน้านี่เองค่ะ
ตรงไหน match กันตรงไหนต่างกันเดี๋ยววันนั้นจะได้รู้อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สรุปข้อมูลจากกรมประมงก็ได้แบบนี้เป็นที่น่าพอใจ